สวัสดีครับ กิตติครับผม เจอกันกับกิตติบนเพจ Facebook กิตติคนคำนวณ แล้วก็ YouTube Channel กิตติคนคำนวณ TV นะครับ แต่คลิปนี้ จะแชร์บน YouTube เท่านั้นนะครับ ส่วน Facebook ผมจะแชร์ลิงก์ของ YouTube นะครับนะเพราะว่าจะแพนกล้องไปที่ <laughs> กระดาษข้อมูลนะครับ แผ่นข้อมูล เพราะฉะนั้นผมไม่รู้ว่าบนผมไม่แน่ใจนะครับ ว่าบน Facebook จะโดนอะไรไหมก็เลย แชร์บน YouTube อย่างเดียวนะครับ อัพขึ้น YouTube อย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวแชร์ลิงก์ YouTube ไปบน Facebook นะครับผม วันที่ 2 พฤษภาคมพรุ่งนี้แล้วครับ มื้ออื่นรวยครับพรุ่งนี้รวยนะครับ 2 พฤษภาคม 2567 ครับผม จริงๆแล้วข้อมูลนี้นะครับ ผมได้แบ่งปันไปแล้วนะครับ แบ่งปันไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับ แต่เอามาแบ่งปันซ้ำอีกรอบหนึ่งเพราะก่อนหน้านั้น เป็นคลิป พูดคุยเฉยๆนะครับ แต่คลิปนี้จะแพนกล้องไปที่ ข้อมูลเลยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการหาข้อมูลมาพูดมาคุยในคลิปต่อๆไปนะครับผม งวดที่ 7 ต้องมาวันที่ 2 นะครับผม เพราะว่า 6 งวดติดต่อกันแล้วนะครับ ใครที่ติดตามเป็นประจำหรือติดตามมาตลอดนะครับ ช่วงหลังๆนี้ยอดวิวอาจจะน้อยนะครับ คนอาจจะดูน้อย แต่ว่าคนที่ดูอยู่ตลอด ก็น่าจะรู้อยู่ว่า 7 6 งวดแล้วนะครับ ตั้งแต่ 1 กุมภาพันธ์นะครับ จนถึง 16 เมษายนนะครับ ไม่เคยหลุดเลยนะครับ วันที่ 2 พรุ่งนี้นะครับ 2 พฤษภาคม 67 งวดที่ 7 ครับผม ตามหน้าจอเลยนะครับผม กิตติคนคำนวณ 2 พฤษภาคม 2567 นะครับ เลขคาดการณ์ 6 ตัวนี่ก็ 504328 504328 นะครับ วิ่งบนนะครับ วาง 2 ตัวคือ 5 กับ 0 นะครับ 5 กับ 0 งวดที่แล้วผมวาง 9 กับ 5 บนนะครับ วาง 9 กับ 5 บนนะ ก็มาทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ งวดนี้วาง 5 กับ 0 นะครับ ในวงกลมคือเลข 5 เป็นตัวเด่นนะครับ ส่วน 0 เป็นตัวรองนะครับ วิ่งล่าง 4 กับ 3 เด่น 4 รอง 3 นะครับ 2 ตัวเน้นๆก็ 5 0 4 3 5 3 4 0 0 3 แล้วก็ 5 4 นะ ส่วน 3 ตัวเน้นๆ 4 ชุดนะครับ 350 450 043 แล้วก็ 543 ครับ ตามนี้ จริงๆแล้วนะครับใครสังเกตก็จะเห็นว่า ตัวเน้นๆนะครับตัวเด่นก็จะเป็น5043นี่แหละ วินเป็นเลขชุด2ตัว3ตัวตามนี้เลยนะครับ2ตัว3เลข2ตัวนี่ผมไม่ได้แยกบนล่างนะครับแต่ถ้าใครอยากแยกบนล่างแยกตามเลขวิ่งเลยนะครับแยกตามเลขวิ่งเลยนะ หรือถ้าใครอยากเน้นมากๆบอกว่า6ชุดมันเยอะนะครับ5043นะครับผมเอาแค่นี้ นะ <laughs> ถ้ามั่นใจนะครับเสี่ยงดูนะครับ ตัวเลขยิ่งเยอะโอกาสในการโชคดีก็ยิ่งเพิ่มเข้าไปอีกนะครับแต่ตัวเลขน้อยโอกาสโชคดีก็น้อยลงไปด้วยนะครับแต่ถ้าโชคดีขึ้นมากับตัวเลขน้อยๆมันก็จะได้ผลตอบแทนที่สูงเนาะอันนี้เข้าใจกันอยู่นะครับผม แต่เพื่อความเป็นไปได้นะครับ เพิ่มตัวเลขมากขึ้นแต่ต้องอยู่ในกรอบที่สามารถทำกำไรได้นะครับ ส่วนตัวรองนะครับ58 08 52 42 32 48นะครับ850 250 438แล้วก็248นะครับตามนี้8กับ2เป็นตัว รองนะครับ รองลงไปอีกเป็นตัวประกอบนะ แต่งวดที่แล้วก็เลข8นี่แหละเป็นตัวรองนะครับ ไหนล่ะ งวดที่แล้ว นี่เห็นไหม598กับ98นะครับ ตามนี้นะครับ หวังว่าจะหมานๆนะครับหวังว่าจะโชคดีหวังว่าจะปังเป็นงวดที่7ติดต่อกันนะครับ เลข6ตัวนะครับมันไม่เด่นทั้ง6ตัวหรอกนะต้องชี้แจงนิดนึงนะครับเพราะ3ตัวบนก็มี แค่3หลักเนาะ หน่วย10ร้อยนะครับ ถ้าไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หามก็สูงสุด3ตัวนะครับเช่นเดียวกันครับ2ตัวล่างนะครับ ก็มีแค่2หลักคือหลักหน่วยกับหลัก10นะครับถ้าไม่ใช่เลขเบิ้ลก็ เด่นสูงสุดได้2ตัว แล้วเพราะฉะนั้นนะครับดังนั้น ทั้งบนทั้งล่างเนี่ยสูงสุดได้5ตัวนะครับ สามารถเด่นสูงสุดได้5ตัว นะครับ ถ้าเลขไม่ซ้ำกันเลยทั้ง5หลักนะเด่นสูงสุดได้5ตัวเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดฟุกว่า5ใน6ตัวเนี่ยติดเด่นนะครับจากผลรางวัลนะครับ จึงยืนยันจึง แจ้งให้ทราบว่า6ตัวนี้ไม่เด่นทั้ง6ตัวแน่นอนนะครับทำไมถึงทำเลข6ตัวล่ะ เพื่อเพิ่มความเป็นไปได้ครับ เลข6ตัวนี้อยู่ในกรอบที่สามารถทำกำไรได้นะครับผมนะ แต่ทุกวันนี้ <laughs> เลขอั้นเลขจ่ายไม่เต็มมันเยอะนะครับอันนี้เราเข้าใจตรงกันเนาะ จุดเริ่มต้นของเลข6ตัวเนี่ย ผมทำใน เมื่อ7ไม่ใช่7สิ8ถึง9ปีที่แล้วนะ เลขอั้นเลขจ่ายไม่เต็มมันไม่ได้เยอะขนาดนี้นะครับนะ แต่ก็ยังยืนยันใช้ แนวทางเดิมครับเลข6ตัว แต่ ตัด ทอนลงมานะครับเลขวิ่งบนวิ่งล่างมันก็จะเหลือน้อยตัวลงไปอีกนะครับก็ให้สังเกตนี่แล้วกันถ้าใครอยากตัดตัวเลขนะครับและเชื่อมั่นในเลขวิ่งนะครับ แยกบนแยกล่างตามเลขวิ่งได้เลยนะครับเนี่ยตัวเด่นผมก็เฉพาะเลข4ตัวนี่แหละ ตามนี้ไม่ได้เยอะนะ แต่อย่างที่เห็นงวดที่แล้วไปเข้าตัวรองหมดเลยนะครับ แต่เด่นบนงวดที่ผ่านมาวันที่16เนาะ16เมษายนที่ผ่านมาก็เด่นทั้ง2ตัวเลยนะ9กับ5 5กับ9เนาะ นะครับผมตามนี้ นะครับผมก็ตามนี้แล้วกัน ขอให้ เฮงเฮงปังปังนะครับ มันหมานสุขผู้สุขคนครับมันหมานสุขผู้สุขคนครับพี่น้องสวัสดีครับ